เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เอาละครับ ขอคั่นอารมณ์ด้วยข่าวดีๆหนึ่งข่าว
อืม
วันพรุ่งนี้ 7 ตุลาบริษัท
ค่ะ
OR บริษัท OR จะจัดเสวนาออนไลน์ในหัวข้อ
โอกาสที่สตาร์ทอัพไทยจะเติบโตไปกับ OR นะคะ เป็นการเสวนาผ่านทาง Facebook Live ของ OR Official นะคะ ในเวลาบ่ายโมงตรงนะคะ เป็นความตั้งใจที่ OR จะสนับสนุนธุรกิจสตาร์ทอัพให้เติบโตแข็งแกร่ง เพราะว่าก่อนหน้านี้ OR มีการร่วมลงทุนกับสตาร์ทอัพแล้วก็ธุรกิจ SME ต่างๆ เช่นพี่เบอรี่ปลูกผักเพราะรักแม่ หรือโอกระจูกลุ่มธุรกิจแฟลตแล้วก็ Orbit Digital นะคะ ซึ่งบริษัททั้ง 4 แห่งเนี่ยทาง OR เข้าไปร่วมทุน แล้วก็มีวิถีดำเนินธุรกิจที่สอดคล้องกับ OR ด้วยนะคะ เน้นให้เติบโตไปด้วยกันสร้างประโยชน์ให้กับสังคมแล้วก็ชุมชนด้วยค่ะ
ก็ดีใครตัวใหญ่ ใครพอมีกระตัง ใครพอมีกำลัง ก็ยื่นมือไปประคองรายใหม่ๆ รายเล็กๆ สักนิดหนึ่งก็ดี
ใช่ค่ะ
ความใหญ่ของ OR ถ้าไปประคับประคอง SME Startup ของประเทศไทย ให้มีโอกาสมีช่องทางในการเติบโตทำไปเลย
ใช่เป็นการเสริมนะคะ ให้สตาร์ทอัพเราได้ก้าวไกลไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้วันพฤหัสที่ 7 ตุลาบ่ายโมงตรงนะคะ Facebook Live OR Official ไปติดตามกันได้อาจจะได้ไอเดียใหม่ๆให้กับคุณค่ะ
โอเค และเผลอๆนะอาจจะได้เห็นช่องทางได้รู้ช่องทางที่จะเอื้อมมือไปถึง OR จะได้เอาโครงการเอาแผนธุรกิจเอาอะไรไปเสนอ
ใช่ค่ะ ไปฟัง
จะเสนอผ่านช่องทางไหนโอเค
นั่นแหละค่ะ ช่วยกันเสริมเติมกันได้นะคะ จะได้เติบโตไปด้วยกันนะคะ สตาร์ทอัพก็มาแรงนะคะสำหรับยุคนี้ค่ะ OR เขาส่งเสริมเรื่องนี้อยู่ค่ะ
เอาละครับคราวนี้มา